เฮ้ยน้อง ได้เงินเดือนมาเอาไปทำอะไร ช้อป ปิ้ง กินอาหาร ปาร์ตี้ เงินหมด เครียด ทำไง ใช้อย่างพอเพียงสิ ทำงาน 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 กินอาหารอย่างพอดี ทำกิจกรรมดีๆ ออกกำลังกาย ชีวิตไม่ต้องพึ่งใคร พอกิน พอใช้ พอเพียง